หลุดยัง
คิวคิวคิว ไปฝึกมาใหม่น้อง
ไม่มี ถ้าไม่หาแล้วก็ที่รักไปกระหลาดก็ได้ที่รักลองเอาสนับต่อยเขาหน่อยดิอยากรู้ว่าเวลสองมันเจ็บปะ ยังไม่เคยลองโดนเลย
ครึ่งชั่วโมง ห้าถุงชั่วโมงละสิบถุงได้อยู่
วันนี้ที่รักได้ไปกี่กองแล้วรวมทั้งหมดแล้วจะตื่นมา ฮะ
สี่สิบห้ากอง
โอเค
เลือดเต็มปะ
มันอยู่บนหัวหัวใจพอดีอ่ะก็วัดได้อยู่ว่าเจ็บเปล่า โอ๊ย
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ค่ะ อ๋อมันบั๊กอยู่แรงชิบหายพ่อมึงสองทีกูตายเลย
ตีกองเนี่ยเหรอ
กองมาก่อนนะกองหลังมาช้าสุดเลย
โอเคกองหลังเอาเลยเดี๋ยวกูตีกองนี้เดี๋ยวกูไปแล้ว
รอจบพร้อมกันนะ
กูเห็นมึงจกกูค่อยจก เรามาตรงนี้ตึกโอเวอร์แล้วก็เสียดิ
ไม่เสียมีเวลาสองนาทีเก็บปูน
ปกติคนอื่นเขาเอาปูไปทำอะไรวะไอ้ไอ้พวกเราเนี่ยที่จกปูกันนักหนาเนี่ยเอาไปทำอะไรกันวะ
ตีไง
ตีอาวุธขึ้นมาอีกอะนะ
ใช่
ไม่เดี๋ยวถ้าสมมติจะจกโทรมาบอกก่อนได้ป่ะจะได้จบพร้อมกันเลย
ได้ได้
มึงอะ
พวกมึงอะชอบจกก่อน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
โอ้ตลอขบวนอะไรพาเลท
ไล่หมวกฟางไงมึงดูดิดูสีรถดิเห็นปะล่ะ
ไม่ช่วยนะไอ้สัส
ช่วยกระโดด
เออช่วยกูจะโดนสมรู้ร่วมคิดด้วยปะเนี่ยชิบหายอย่างเยอะอะกี่หกคันปะ
เออบอกแล้วตำรวจเยอะชิบหายตอนเนี้ยบอกเลย
เขาไล่มีรถใช่ไหม
มีอยู่
เอารถคอร์ไลน์หนีก็ได้ จี วี จี วี มันแน่นอนกว่าดิ
มันอยู่ที่คนขับเว้ย
อ่าถ้าอยากให้อยากให้เห็น
ซึ่งถ้าเป็นกูนะรถอะไรก็ จกข้าวหมูยังอ่ะเปียก
มันรอแล้วเนี่ย
เออเออเอออีกกี่นาทีอ่ะ
อีกหนึ่งนาที
ใช่เหรอ
ประมาณสองนาทีไม่เกิน
โอเคโอเคเออเออ
ที่มันหน่วยอยู่
อะไรวะนะ
จักรยานด้วยเหรอ
เอ้ย พี่เหา
ลองหน่อย
อ่ะแล้วมันเอาจักรยานเก็บไปได้ด้วยเหรอ
ของจริงปะ
เฮ้ย
เหี้ย
เอาดี
จักรยานอ่ะ
ฮะ
ทำไมเหรอ
พันละห้าแสนนะ
เอาจริงจังปะเนี่ย โอ้คันละห้าแสนกูนอนเลยดีกว่า เดี๋ยวมันติด ถ้าเกมนี่เสียเวลาเลยนะโอเวอร์เราอะ
เรียบร้อยมันแหกโค้ง
แล้วมันมี
ทำอะไรอะลูก
จกปูนครับ
จกกับใคร
จกคนเดียว
เอ้าจกคนเดียวแล้วไหวเหรอ
ก็ยังไม่เกมเลยอะ
จกจกรถอะไร
อาสามสองครับ
โอเคครับเนี่ยโทรมาบอกมีนาถ้าจะจกจกเสร็จแล้วอะ
อารามีกับปา
มีจกปูนเนี่ยหนีตำรวจอยู่เนี่ย เนี่ยที่มีคุยเนี่ยมียังหนีตำรวจอยู่เลยเนี่ยเชื่อปะ
โอเค โอเค
ชิบหายปะ
โอเคครับ
ครับ หลุดยัง
คิวคิวคิว ไปฝึกมาใหม่
เอลิจกปูนอยู่คนเดียว อาสามสองไม่เกม